กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพลากร พิมพะนิตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาฬสินธุ์เขตสองอำเภอยางตลาดอำเภอคลองชัยพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับจากรายงานที่นำเสนอ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่มานำเสนอรายงานผลปฏิบัติงานครับท่านประธานเนื่องจากว่ารายงานที่นำเสนอเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งไม่เป็นปีปัจจุบันและอาจไม่ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันในโลกที่พัฒนาไปเรื่อย เป็นปัญหาความรุนแรงในครอบครัวที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดมาในรูปแบบหลากหลายครับขอสไลด์ด้วยครับ ท่านประธานครับจากตัวเลขรายงานการกระทำความรุนแรงในครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าปัญหายังยาเสพติดยังมาเป็นอันดับหนึ่ง คือ สี่ร้อยห้าสิบหก รายคิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดสาม อันดับสองเกิดจากการดื่มสุรา อันดับสามเกิดจากการหึงหวงครับท่านประธาน และสิ่งที่น่าตกใจมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคือเรื่องของยาเสพติดครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ภาพที่เห็นนะครับท่านประธานคือเหตุเกิดในพื้นที่ของกระผมอำเภอคลองชัยเป็นเหตุความรุนแรงที่ลูกเผาบ้านตัวเอง ซึ่ง ลูกชายกับแม่อยู่ด้วยกันสองคนลูกชาย เสพยาเสพติด คุ้มข้าง สิ่งที่น่าเสียใจกว่านั้นคือแม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาระงับเหตุก่อนเหตุจะเกิดขึ้นแต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือครับท่านประธาน สุดท้ายลูกจุดไฟเผาบ้านตัวเอง ไม่เหลืออะไรครับ ลูกต้องติดคุก แม่ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีบ้านอยู่ ครับท่านประธาน และผมขอพูดต่อไปเกี่ยวกับพรบคุ้มครองการป้องกันผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีประเด็นหลายประเด็นที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ถูกกระทำและผู้กระทำความผิดพรบคุ้มครองผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว ยังมีช่องโหว่เน้นการรักษาความสัมพันธ์มากกว่า คุ้มครองผู้ถูกกระทำเผยสถิติจากความรุนแรงในครอบครัวปี หกสี่ สูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ข่าวฆ่ากันตายเกินครึ่งสามีภรรยาเยอะที่สุดครับขอสไลด์ครับ ครับความรุนแรงมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เก้าสิบสอง ข่าว ยาเสพติด หกสิบสี่ ข่าว โดยเฉพาะการฆ่ากันตายครับท่านประธานมีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข่าว โดยความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาสูงสุด ห้าสิบเจ็ด ข่าว ทั้งนี้ครับท่านประธาน การแก้ไขปัญหาความรุนแรงสังคมต้องเริ่มต้นจากการจับสัญญาณความรุนแรงในคู่รักก่อนทำร้ายร่างกายกันจริงๆเช่นหึงหวงเพิกเฉยทำให้อับอายควบคุมการลุกลานข่มขู่พยายามปั่นหัวแบล็กเมลหรือตัดขาด เป็นต้นเพื่อหาทางออกความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยอย่างสันติการปรับแก้กฎหมายครอบครัวที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นที่สำคัญประการหนึ่งคือการปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กครับ เรื่องการเคารพสิทธิ์ ตัวร่างกายความรักที่ไม่ใช่เจ้าของชีวิต ท่านประธานครับพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวมีหลายด้านที่สำคัญคือเจตนาหลักของกฎหมายที่ให้น้ำหนักการรักษาความสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวมากกว่าที่จะเน้นการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ถูกถูกกระทำซึ่งชัดมากในมาตราที่สิบห้าครับขอสไลด์ด้วยครับ มาตราที่สิบห้า ระบุว่า ไม่ว่าการพิจารณาคดี จะได้ดำเนินไปแล้วเพียงใดก็ให้ศาลพยายามเปรียบเทียบปรับให้คู่ความได้ยอมความกัน โดยมุ่งถึงความสงบสุขและการอยู่ร่วมกันในครอบครัว เป็นสำคัญ ซึ่งข้อความนี้กลายเป็นพิมพ์เขียวของการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่มองว่าแม้จะมีการทำร้ายกันในครอบครัวแต่ต้องพยายามรักษาครอบครัวของเขาอยู่ด้วยกันต่อไปให้ได้ ดังนั้นผู้ถูกกระทำเลยไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างที่ควรจะเป็นมีปัญหาคือกฎหมายไม่ได้ออกแบบรองรับให้การทำงาน แบบบูรณาการซึ่งสำคัญมากครับเพราะปัญหามีความซับซ้อนต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายแต่กฎหมายกำหนดให้การพัฒนากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแลเพียงหน่วยงานเดียวความร่วมมือจากฝ่ายอื่นจึงเป็นแบบกระท่อนกระแท่นครับท่านประธานอันที่จริงแล้วหัวใจของกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดต้องเน้นว่าผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงคือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน สูงสุดสิทธิที่จะมีอยู่ การมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีศักดิ์ศรี จึงเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องคุ้มครองและอำนวยความสะดวกความยุติธรรมให้กับผู้ถูกละเมิดท่านประธานครับ เราควรมีการหาทางออกปรับปรุง เพื่อไม่ให้เกิดช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อสังคมที่ดีขึ้นเพื่อสถานสถาบันครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ